สวัสดีทุกคนด้วยครับผม Rivth28 นะครับวันนี้ผมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ XonZ เนี่ยผมเนี่ยเป็น Minecraft เวอร์ชัน1.7.2 นะฮะสามารถเข้ามาเล่นกันได้ ซึ่งตอนนี้คนก็เยอะจังเนี่ย หายไปหมดเลยผมก็ไม่เป็นไรฮะโอเคผมสามารถเปิดอะไรวะเติมได้ที่แอดมินเว้ยนะครับเอ้ย web shop ยังไม่เสร็จ กลายเป็นพูดเว้ยเฉยเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เซิร์ฟเวอร์ Garena แอดมินนะครับผมแอดมิน MC Dragon นะครับดาโกซีนะครับเติมเงินได้เลยนะครับผมของฟรีอยู่ด้านนี้นะฮะมีอะไรบ้าง มีชุดหนังควายกากๆแต่ว่าเราก็ต้องใส่ครับ ก็มี KFC ด้วยฮะ มีฮันนี่แต่เราไม่เอา เอามาตยานะครับผม ใส่ชุดไปฮะ ชุดของฟรี อันนี้คือกล่องสุ่มรายวันครับ มาเปิดเลยครับ ได้อะไรครับผม ได้ FN SCAR มาฮะ ซึ่ง damage เท่าไหร่วะ 18เลยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้ฮะ สตาร์แน็กนี่มีแค่นี้เหรอ โอเคผม ก็เอาไก่มาไว้ตรงนี้ฮะกินไก่ได้ด้วยผม โอ้โห ไก่น่ากินเลยเนี่ย เล่นตอนกลางคืนนี้อาจจะหิวได้นะ แงะอะไรฮะนะครับผม อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือยศ VIP ครับผม 150 ทูถาวรครับ 50 ทู30 วันครับ ก็อันนี้ 150 ทูถาวรครับ เอ้ย300 ทูถาวร Master Player ผมเนี่ย500 ทูถาวรครับเป็นยศแบบว่าติดปีกอะไรประมาณนี้นี่ฮะ ไม่ใช่ล้อเล่นนะครับ อันนี้คือเป็นร้านขายของแคสนะครับ อะไรวะ กล่องสุ่มเหรอ น่าจะเป็นกล่องสุ่มครับ 100 ทูครับ อันนี้ก็จะเป็นคูปอง fire lava fire ครับ เป็นกล่องสุ่มนะฮะ อันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มเช่นกันนะผม อันนี้กล่องสุ่มปืนอาซีม็อบครับ อันนี้ก็กล่องสุ่มครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มซะส่วนใหญ่นะฮะ โอเคผมอันนี้คืออะไรครับ อ๋อ นี่คือไปเกาะร้าง ไปหมู่บ้านจรจัด ไปลานกว้าง ไปตีผีครับ ไป map GTA ครับผม อ๋อ เป็น map GTA เหรอ นะครับ อันนี้คือ Ender Chest ของเราผม โอ้โห บอกเด็กอนุบาลเด็กอนุบาลยังรู้ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ใครทำไมมันดูน่ากลัวอะไรอย่างนี้วะเนี่ยนะครับ คลิกขวาครับ ไม่มีอะไรเลย ยิงแม่งนะฮะ โอเคผมอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือกฎของเซิร์ฟเวอร์ห้ามเกรียน ห้ามด่าแอดมิน ห้าม FUD ครับ ห้ามใช้โปรแกรมหรือโปรแกรมช่วยเล่นต่างๆครับพบเห็น bug ต้องแจ้งแอดมินนะผม แล้วก็ห้ามขายของเป็นทูหรือเงินสดนะครับ ป้ายสามารถซื้อได้ที่เว็บว่าผมชอบราคา 100 point ครับ แต่คือตอนนี้เว็บยังไม่เสร็จไงครับ ก็สามารถมาซื้อกันได้ให้ผมเนี่ยเป็นกล่องนี้นะฮะ ส่วนตอนนี้สำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพทูเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถมาเป็นเทพทูในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ยังขาดเทพทูอยู่นะ โอเคฮะสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม อันนี้แหละวะกล่องบริจาค ซึ่งก็มีคนบริจาคเล็กน้อยนะฮะ อันนี้คือกันนิวกันนิวนะครับผมมีปืนต่างๆขายครับ ราคาก็แพงบ้างถูกบ้างโหนี่10,000เลยเหรอวะ 3,000อันนี้หมื่นอุ้ยคันแขนคันแขน คันแขนจ้างฝั่งนี้นี่นี่นี่ตรงนี้นั่นแหละโดนแล้วโอ้โหโอเค thank you จุ๊บๆนี่ครับ อันนี้คือ เชแท็ก M200 ผมราคา 6,000 ครับ ปืนไอ้ลูกซองนี้ยังแพงกว่านี้ตั้ง 10,000 บาทนะครับโอ้ อันนี้ก็ซื้อเงินนะฮะเงินในการซื้อไอเทมนะครับ กล่องสุ่ม sniper ผมอันนี้ก็จะเป็นของที่แบบว่าสามารถซื้อได้ภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับโดยใช้เงินของเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวนะเอามาทำไมวะน้ำ เฮ้อนะครับ 1,000 นะครับอันนี้ 10,000แล้วมีเงินกี่บาทครับผมทับมันนี่ดูเลยครับ มีทั้งหมด0 ดอลลาร์นะฮะโอเคฮะอันนี้คืออะไรครับเป็นร้านขายกระสุนปืนต่างๆมากมายนะครับ เอาละปิดปรับปรุงเดี๋ยวจะทำเร็วๆนี้นะครับ AWP ครับ เจอตัวคราฟด้วยแล้วก็มีดอกมงดอกไม้ เดี๋ยว เสียงปืนนะ มาเป็นเสียงปืนเลยครับอันนี้คือเอ้ยอันนี้อะไรวะ เดี๋ยว ทูปืนนี้สามารถซื้อได้ในเว็บ shop เลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ไม่เสร็จก็สามารถติดต่อซื้อกับแอดมินได้นะครับทูปืนนี้ซื้ออันนี้ราคา90ทูครับผมนะครับ อันนี้ jackhammer 50ทูครับ150 1,000กับ500ทูครับผมแล้วก็ 1,000 กับ 1,500 ครับ500กับ 2,000 ครับเฮ้ยอันนี้ 2,000 เลยเหรอวะ โอ้ราคาแรงเอาเรื่องนะฮะ อันนี้300ครับ ไว้บ้านผมฝนตกด้วยเมื่อกี้เหมือนไฟจะดับเนี่ยก็ถ้าเกิดไฟดับไปก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะเดี๋ยวผมถ่ายใหม่ นะครับตัวอย่างกันครับปืน C-Max ใช่ไหม ใช่ป่าวะอ๋อเป็นปืนคู่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์นี้นี่มีปืนคู่ด้วยเลยครับอ๋อสุดยอดฮะ Double Kiss SV แม่งเท่ดีคุณผู้ชมครับเป็นปืนคู่เนี่ยผมว่าสุดยอดฮะ แม่ใช้ได้ปืนคู่เวลาครับต้องใช้เข็มทิศจากบอสมาครับครับปืนไม่ได้นะครับนี่ดูดูดูเอ้ยมีปืนคู่อย่างนี้ด้วยวะเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งนะครับโอเคผมนี่คืออะไรฮะกล่อง อ๋อนี่คือที่แรกของครับผมรู้แล้วล่ะ จะแกล้งโง่ไปกัน <laughs> นะครับอันนี้คือกล่องเราก็ดูไปแล้วนะฮะโอเคผมนี่คือเขตเลยวะ PVP อ่ะ no drop อ่ะใช่ไหม น่าจะเป็นเขต PVP นะครับตรงนี้นะฮะออกมาก็อาจจะสามารถยิงกันได้ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยอยากจะไฟก็มานัดกันไฟได้นะครับเราสามารถโดดไปชาวล็อกได้ผมขอเสียงหน่อย กิน KFC ก่อนดีกว่าชีวิตครบรส อร่อยหอมไหมฮะอร่อยอยู่นะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราจะลองไปเริ่มเล่นดูเลยแล้วกันครับไปหาของดูนะเพราะว่าใน spawn ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะนะครับ ไปไหนดีวะหมู่บ้านจรจัดก็ได้หมู่บ้านจรจัดเดี๋ยว หมู่บ้านจรจัดเหรอครับอ๋อมันจะเป็น map ไปใช่ไหมครับน่าจะใช่ดีนะครับ หมู่บ้านจรจัด มันจรจัดตรงไหนวะฮะ เฮ้ยนี่ครับก็สำหรับคนที่สนใจจะเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับถ้าเกิดเจอผมเนี่ยก็ทักได้ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณเจอคนที่แอบอ้างเป็นผมนะครับผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าผมไม่ขอของนะครับไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือใครก็ตามครับผมแล้วก็จะไม่ขอทูนะครับผมใครจะติดต่อโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ติดต่อมาทางแฟนเพจของผมนะครับ Rivth28 Lookgamemingthai นะครับใช่ป่าวะใช่ดิ นะครับผมก็รายละเอียดอยู่ด้านล่างแล้วกันเนาะนะครับสำหรับคนที่จะโปรโมทเซิร์ฟนะฮะ เดี๋ยวนะมันไม่มีของ drop วะฮะฮะเฮ้ยหรือว่าตอนนี้มันเป็น map PVP วะไม่มีของ drop หรือเปล่า มันต้องมีดิเฮ้ยของมันต้องมีนะฮะขุดได้ไหม ไม่ได้ <laughs> นึกว่าขุดได้ไอ้บ้าเอ้ยนี่ครับ ของ drop ไม่มีวะฮะหรือว่าเป็น map PVP ครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ครับกลับ spawn ดีกว่าฮะ ทับ spawn เลยครับ รอ5วิครับโอเคฮะเรากลับมาที่เดิมครับผมไปไหนดีวะ ลานกว้างคลิก ไปเกาะร้างเอ้ยเราลองมาดูเกาะร้างครับผมเป็นยังไงฮะเกาะร้างเดี๋ยว เกาะร้างแล้วก็มีกระจกล้อมรอบนี่ครับซึ่งในนี้มีอะไรบ้างครับผม เราจะวิ่งมาดูครับผมเผื่อจะมีอะไรที่แบบว่าแปลกๆไปให้ผมมีบอสปะวะ เห็นบอกว่าฆ่าบอสแล้วก็นำมาค้าเป็นคิดซูเปอร์วีได้ฮะข้างหลังจัง ข้างหลังจัง โอ้ ทาแป้งด้วยก็ดีนะจ๊ะ <laughs> นะครับอุ้ยเจ็บนี่เขาสิฟอร์แม่เลยเนี่ยกลับ spawn ดีกว่าครับผมอันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับโอเคฮะเราไปที่ map GTA ดีกว่า map GTA คลิกอันนี้เลยวะหาของต้อง map นี้แนะนำสำหรับเด็กใหม่ อ๋อคืออันนี้มันโถยบ้าเฮ้ยเมื่อกี้ที่เราไปนี่คือมันไม่มีนี่ตีผีหาเงินอันนี้ปิดปรับปรุงอยู่นะครับอ๋ออันนี้คือที่เราไปมันแบบว่าไปนัดยิงกันไว้แบบว่ามึงเจอกูไหมฮะ มึงก็ตีพ่อกูเลยครับ ก็แบบว่าแบบประมาณไหนดีอะมึงเดินเหยียบตีกูที่โรงเรียนมึงต่อยกูไหมกูไม่ต่อยมึงเจอกูในร้านก่อร้านปะล่ะก่อร้านไหมก่อร้านไหมไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมึงเจอกูที่ร้านกว้างครับผมก็สามารถนัดมายิงกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปหาของที่ map GTA ดีกว่าครับ แบบนี้ตาของตกเหมาะสำหรับการฟาร์มของครับผม มีร้านเหล้ามีธนาคารสนามแข่งรถสนามบาสไปสนามบาสครับ เราจะสามารถสุ่มเกิดก็ได้นะครับผมสุ่มเกิดนี่ก็คือป้ายขวามือสุดเลยนะครับเฮ้ยแบนเดดเอ็กเกิดมาก็ได้อย่างนี้เหรอ มีอะไร นี่ครับโอเคผมนี่คืออะไรวะ dropper hopper ดินะครับสามารถใส่ของได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะใส่เพื่ออะไรครับผม มีซอมบี้เกิดไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะฮะทำไมไม่มีฮะ กินเสียงอะไรวะ อันนี้เป็น โอริโอเลยครับมีโอริโอด้วยล่ะ <laughs> เซิร์ฟเวอร์นี้นี่มันอะไรยังไงวะเนี่ยมีโอริโอด้วยนะครับผม เดินมาครับเดินมาฮะ นี่ก็จะเป็นอะไรวะสตาร์แน็กนะครับแล้วก็มีอะไรอีกไหมฮะเฮ้ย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  ฟึบอ้าวไม่มีอะไร สงสัยแอดมินอาจจะลืมเซตก็เป็นได้นะครับเมื่อกี้อาจจะมีเสียงแชทไม่ใช่แชทดิคอมเมนต์ผมเด้งก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะฮะอย่าตกใจนะเว้ยแบบเฮ้ยเสียงอะไรวะนะครับไม่ใช่เสียงคุณหรอกครับเสียงผมเอง <laughs> บอกไว้ก่อนเวลาผมไปดูคลิปบางคนนี่ผมก็ตกใจเนี่ยแบบนึกว่าเสียงเราเด้งพอเข้าไปดูมันไม่มีนะครับเอ้ยมีเสียงซอมบี้เว้ย เหมือนได้ยินอยากจะยิงซอมบี้ไม่อยากยิงซอมบี้ก็ได้เอาไอ้นี่ก็ได้ <laughs> ชาร์จ เยี่ยมเจออีกแล้วครับ iron helmet ครับเดี๋ยวนะตัวนี้ไม่เอาด้วย ใส่นี้ไปครับฟึบ ฟึบเลงฟึบฟึบปุ้งอันนี้ <laughs> ลองกระแกะแม่งเลยผมลาก่อยปุ้งเฮ้ย เสียงอันนี้ทำไมน่ารักวะ VSS Snow Metal เนี่ย Metal Damage 1,200ไอ้บ้าเอ้ย จะเอาไปยิงอะไรวะโหนี่ damage 2,000นัดเดียวนี่ขี้แตกเลยปะเนี่ยผมโอ้อะไรจะแรงปานนั้นเนี่ยเจอกล่องครับ ไม่มีอะไรเลยได้แต่เงินนะครับ11 บาทเอ้ย11 ดอลลาร์ดิครับ อันนี้เป็นประตูบ้านต่างๆมากมายนะฮะ จูริชจูริชจูริช จูริกโอเคผม เอ้ยเจอกล่องตรงนี้ฮะไอ้ร้านเหล้าร้านเหล้าร้านเหล้าเข้าไปดูกันดีกว่านะว่าในร้านเหล้านี่มีอะไรบ้างครับ อันนี้ damage เท่าไหร่วะ120โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเนี่ยครับ damage อะไรจะแรงปานนั้นนะฮะ เข้ามาครับผม เป็นร้านเหล้าโง่ๆซึ่งไม่มีเหล้าเลยครับผมจะกินเหล้าเอามาขอกินได้ไหมฮะ กินได้ไหมฮะ ยิงไม่ได้เหรอ ทำไมยิงไม่ได้ครับผมเสียงอาจจะดังบ้างก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยเนี่ย เจอกล่องครับ กล่องในเซิร์ฟเวอร์เอ้ยเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ถือว่าเด่นอยู่พอสมควรเลยเพราะว่ามันเป็นสีเขียวเอ้ยสีเขียวเนี่ย โถยบ้าเอ้ยนี่ครับหยาบคายอะไรยิ่งนี้นะฮะ เข้ามาครับผม อยู่ไหนจ้า อยู่ไหนจ้า ต้องมีกล่องไว้นี่ยิง แอดมินลืมเซตไอ้ตายให้ตายเถอะพระเจ้านี่ครับKFC ครับผมอุ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเรานอนดีกว่าครับผมเราสามารถ save ได้เว้ยเพราะว่าเรามีคนเดียวเอ้ยมีเราคนเดียวในเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะ เอ้ยนอนในเซิร์ฟเวอร์นี้จนเช้าเลย สุดยอดนะครับ โอเคนะผมไป go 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 เอาเลยฮะดูพระอาทิตย์ แม่ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วกันครับ นี่อาจจะเอาไปรูปปกก็เป็นได้เลยครับ ปืนกลรัวๆอันนี้โอ้โห500นัดใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ป่าวะ หรือ400กว่านัดผมก็ไม่แน่ใจนะครับลืม KFC VSS Dead Binkler ครับผมเสียงก็จะน่ารัก ปิ้วเอ้ยเดี๋ยวเสียงเนี่ยครับปุ่มยิงกระจกดิ ยิงกระจกครับ โอ้เสียงมันน่ารักอะไรยิ่งนี้ฮะ โอเคเราเข้ามาห้องนี้ครับมีอะไรบ้างฮะ มีกล่อง drop ไหมครับไม่มีเหรออุ้ยขึ้นไปด้านบนครับผมปีนหลังคาขึ้นมาฮะ อยากยิงซอมบี้แต่ไม่มีซอมบี้ให้ยิงวะฮะ เฮ้ยไม่ได้เรื่องครับผมโอเคโดดมาครับเอ้ยอย่าเพิ่งตก โดดผิดโถ่เอ้ยนี่ครับแต่ไม่เป็นไรครับเราสามารถขึ้นไปได้ใหม่ครับ วิธีการแบบชาวล็อกครับนี่ ปีนขึ้นมาครับผมเยี่ยม อันนี้คือโรงยิมใช่ไหม ใช่สิ อันนี้คือโรงจิมนะครับจิมเย่ กินอันนี้ก่อนครับ bandage DX แล้วก็กิน KFC ชีวิตครบรสครับ เอ้ยเดี๋ยวจะเข้าบ้านนี้เอ้ยเข้าไม่ได้วะโอเคเข้าได้แล้ว ไม่มีกล่องอยู่แล้วอะไรวะ คนเราจะเปิดกล่องทำไมไม่มี ที่ใส่ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ เอาละครับไปไหนต่อดีครับผมเราวิ่งไปตาม step แล้วกันฮะก็เซิร์ฟเวอร์นี้คนก็ยังน้อยๆอยู่เนี่ยไม่น้อยแล้วไม่มีเลย <laughs> นี่ครับสำหรับคนที่จะอยากจะมาเป็นเทพในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็ไม่ยากครับผมตอนนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่าผมในเทพที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมแม่งมีผมคนเดียวไงนะฮะ กล่องก็ไม่มีกล่องจ๋าอยู่ไหนจ้า แต่ผมต้องเดินหากล่องไปเรื่อยๆก่อนนะครับเจออีกแล้ว ฟึบ นัดเดียวก็ตายแล้วผมคิดดูดิฮะแต่ว่ามันยิงรัวไงฮะ กล่องเจอโดนัทด้วยเดี๋ยวขอดูรูปโดนัทหน่อยสิ โดนัทโอ้โหโดนัทนี่ก็น่ากินเนี่ยผม Oh fuck that fuck that man ถือปืนอะไรดีวะ ปืนนี้ด้วยกันครับ QBZ เนี่ยครับ QBC ฮะ คนแก่ผมเก็บ EXP ไหมครับ เยี่ยม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ชิบหายชิบหายเดี๋ยว เปลี่ยนสีให้มันเฉยเลยครับผม ก็สำหรับคนที่เจอแกะก็อย่าทำแบบผมเนี่ยคุณอาจจะซวยได้ เดี๋ยวโอ้โหจะเปลี่ยนสีมันสักหน่อยโถ่เอ้ย AR 2600ครับผม AR 2600อยากจะยิงซอมบี้แต่ดันได้ยิงแกะเนี่ย เซิร์ฟ MineZ ที่มีแกะเป็นซอมบี้นี่มันไม่ใช่ ลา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 ไอ้บ้าน CJ นี่ว่าเราเข้าไปดูบ้าน CJ หน่อยแล้วกันนะครับผม สวัสดี CJ อยู่บ้านเพื่อน ขอเคาะประตูหน่อยนะ ขอประตูผม นี่คือการเคาะประตูของผมเนี่ยฉบับผมเนี่ย ขึ้นมาด้านบนครับ ลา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 เรามาลอดช่องฮะ ลอดช่องแคบมาละกากินครับกินโดนัทนะครับ เพิ่มทีละ2ใช่ไหม ทีละ2นะฮะ เปิดครับ เบนเดดเอ็ก ธนาคารเดี๋ยวแวะธนาคารหน่อยแล้วกันเผื่อจะได้ไปปล้นฮะ คือตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มันก็แบบว่าเปิดใหม่ๆผมระบบยังสดๆร้อนๆเลยนะครับก็รอแบบว่าอยากได้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากได้ระบบเพิ่มเติมฮะก็อดใจรอนิดนึงเนี่ยผมเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขาอัปเดตแน่นอนอยู่แล้วนะครับ คือคนที่มันเปิดเซิร์ฟเขาก็ไม่ปล่อยไว้แค่นี้อยู่แล้วแน่นอนนะฮะ ของเราต้องมีการพัฒนามีกาแฟอเมซอนด้วยโอ้โหของแพงของแพงก็มานะฮะ มีเสียงติดติดติดห้องทองมีกล่องอยู่จำได้ ไม่มีไว้อ๋อคืนนี้เรากินไปแล้วเหรอกินแม่งให้หมดเลย เรียบร้อยเยี่ยม Admittance for author I set ใช่ไหม author เฮ้ยดูหน้ามันดิครับอย่างกระโจนใต้ เดี๋ยว ทำไมหน้ามันน่ากลัวอะไรเยี่ยงนี้ครับผมคุณผู้ชมครับ <laughs> เดี๋ยว หัวขาดไรบ้าเอ้ยนะครับถ่ายรูปไว้แชะเลยนะครับแชะไว้ครับเยี่ยม เอาเลยครับนี่คือมันเป็นเคาน์เตอร์นะฮะแต่ว่านึกว่าเป็นร้านตัดผมเลยนะฮะเป็นกระจกอยู่ด้านหน้าเราครับ ฉันเริ่มจะเหงาแล้วนะไม่มีคนมาให้ยิงเลยเหรอ พอไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นเซิร์ฟเวอร์อื่นก็มีแต่คนยิงฉันพอมาเซิร์ฟเวอร์นี้ฉันก็ไม่ได้ยิงคนเฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลยเข้ามาโรงงานดีกว่าโอ้โหแล้วดูหัวโรงงานผลิตหัวหรือยังไรเอ้ยน่ากลัวจริงเลยเนี่ยผมมีกล่องจำได้ต้องมีกล่องฮะ กล่องอยู่ไหนวะ อุตส่าห์โม้ว่ามีกล่อง มันไม่มีอ่ะเดี๋ยว หน้าแตกมองไม่รับเย็บนะครับออกมาก่อนดีกว่าเฮ้ยผมจะพาท่านผู้ชมมานี่ผมมันเป็นที่รับสุดยอดนะฮะ ฟึบมี food นะครับแต่ว่าไม่มีอาหาร drop ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับเข้ามาเลยฮะ เป็นที่รับสุดยอดนะฮะ ฟึบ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  แล้วก็ฟึบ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  เยี่ยมอันนี้ครับสุดยอดฮะ อันนี้คือแม่งทำไว้มันกระโดดไปไม่ได้เนี่ยผมคุณผู้ชมครับ ก็ลงแบบชาวล็อกด้วยฮะ ร้อนแรงอุ้ยร้อนแรง อู้ ต้องหาบันไดให้ผมเราเดินลุยไปเลยฮะ ลุยมาครับผมลุยมาฮะเราไม่กลัวอยู่แล้วครับ เพราะเรามียาเรามีของดี ไฟนี้จะติดไปถึงเมื่อไหร่วะเดี๋ยวโอ้กอดมาอุ้ยตกอีกแล้วเลยฮะเพิ่งไอ้นี่เมื่อกี้ยังจะตกอีกนะฮะ มองไม่เห็นว่าเดี๋ยว F5 ไว้นะครับ มีกล่องดีๆ drop ไหมฮะเฮ้ยตรงนั้นจะมีกล่องครับจำได้ ต้องโดดไปให้ได้ครับผม เยี่ยม กล่องอยู่นี่ครับ ซึ่งเดี๋ยวไม่มีใครใส่อะไรไว้เลยครับ ผมจะขอใส่อยู่นี่ไว้ครับ Med kit แล้วก็ไก่ KFC โดนัทครับผม แล้วก็ ยาครับผมนี่ อันนี้บูชาไว้ครับผม ใส่แบบ55แบบ55 555นะครับ แล้วก็ตามด้วยโอริโอครับผม โอริโอฮะ โอริโอนี่เป็น33ครับ33ครับ นี่เป็นไง สวยไหมสวยไหมจากนั้นก็ เป็นอะไรดีวะ antibiotic เนี่ยครับ antibiotic ผมจะไว้ตรงนี้นะฮะ นี่ครับผม ก็1 2 3 4 5ครับ เอ๊ะ5ดี5แมว6 5นะครับ5 <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มาตรงนี้ก็สามารถมาเปิดรับกันได้นะครับ อะไรวะเดี๋ยวปืนดีไหมเอ่ยไม่เอาดีกว่า ปืนไม่เอาไม่เอา แอดมินจะตบผมเอานะครับผม นี่ก็จะไว้นี้ผมไว้กระสุนปืนลูกซองไว้ฮะ ไปต้องสลับดีครับ โอเคอย่างนี้แล้วกันนะผม โอ้ประมาณนี้เลยเนี่ย โอ้เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมโอเคให้กลับ spawn ดีกว่า โอเคนะผมก็สลับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ดีก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีจ้าโจ้ผมขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ bye จ้า เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมดูนะผมว่า channel ผมเนี่ยมีเซิร์ฟเวอร์อะไรบ้างนะครับกดเข้าไปดูได้ที่รูปผมเลยนะผมเนี่ยไปดูเลยนะครับเพราะว่ามีคลิปให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูมากมายเลยนะผมอย่าลืมไปดูนะจ๊ะจุ๊บไปจ้า เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยว ไปละเฮ้ย